นี่เช้าวันที่ 23 กรกฎาคมนะครับ ตลาดทองผาภูมิ หมอกลงสวยมากเลย ตั้งใจว่าเดี๋ยวเช้านี้จะใส่บาตรแล้วครับทำบุญ นี่ก็ได้ของเตรียมใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่บาตรพระนะครับหลวงพ่อท่านก็จะเดินประมาณสักเกือบ7 โมงนะครับโมทนาบุญร่วมกันนะครับ สาธุสาธุ เดี๋ยววันนี้วันที่ 23 กรกฎาคม 63 นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปกราบรอยพระพุทธบาทนะครับ ก็กว่าจะเดินขึ้นก็ใช้เวลาพอสมควรครับ ไป เดินขึ้นมาได้สักพักนะครับ เริ่มหอบ นั่นครับ วิวสวย นี่เพิ่งต้นทางนะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปกันต่อ ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงรอยพระพุทธบาทแล้วนะครับ นี่ก็คือรอยพระพุทธบาทนะครับ ก็ตะกี้ก็กราบอธิษฐาน ขอพรพระองค์ท่านแล้วนะครับ แล้วก็ จะมี ตรงนี้นะครับ ครับที่มีคนมาทำบุญปิดทอง อธิษฐานขอพรนะครับ สาธุสาธุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศข้างบนมาฝากนะครับเผื่อใครยังไม่ได้เดินขึ้นมานะครับ ทั้งหมด 1,173 ขั้น นู่นครับ ตรงนู้นน่าจะเป็นเขื่อนวชิราลงกรณ์หรือเปล่าจำไม่ได้ น่าจะเรียกถูกครับ เขื่อนนะครับ แล้วก็บรรยากาศตัวตลาดทองผาภูมินะครับ วัดท่าขนุน ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็น คนร่างกายแข็งแรงก็คงจะไวกว่านี้ครับเพราะผมตัวใหญ่ หอบมากติดน้ำติดอะไรขึ้นมากินด้วยนะครับ พระพุทธรูปองค์สีขาวครับ เด่นสง่ามาก เมื่อเช้าก่อนขึ้นมารอยพระพุทธบาทก็ ไปกราบอธิษฐานขอพร ท่านมาแล้วนะครับ สมความตั้งใจนะครับ วันนี้ตั้งใจเดินมากราบรอยพระพุทธบาทนะครับ ก็เหนื่อยเหนื่อยแต่มีความสุขนะครับ ครับ ขึ้นมาถึงก็ นี่ก็เก็บภาพบรรยากาศโดยรอบนะครับตะกี้กราบขอพร จากรอยพระพุทธบาทแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักก็ จะลงไปแล้วเพราะเดี๋ยวได้เดินทางเข้าตัวเมืองกับตัวเมืองกาญก่อนนะครับ โมทนาบุญร่วมกันนะครับ สาธุสาธุ ครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินลงแล้วนะครับ ช่วงทางลง แต่ต้องบอกว่า <laughs> ทางลงนี่ สบายกว่าขาขึ้นเยอะแน่นอนเพราะว่าเคยเดินลงแล้ว ไปครับ วิวสวยมาก จริงอยากจะนั่งพักเป็นชั่วโมงครับพอดีต้องรีบกลับไปเช็คเอาท์ที่โรงแรมก่อน เพราะเดี๋ยวไม่ทันเที่ยงแล้วก็จะเดินทางต่อ ไปครับ ขาลงสบายอยู่แล้ว บันไดลงยังอีกไกลนะครับ แต่สบาย เดินลงสบายอยู่แล้ว <laughs> ไปครับ ตอนนี้ก็เดินมาถึงจุดทางลงแล้วนะครับ นี่ครับ ติดน้ำเปล่าขึ้นไปขวดหนึ่งกับสปอนเซอร์ นี่ครับ หอบ ต้องบอกว่า ขาสั่น ขาสั่นมากนะครับ คนไม่ค่อยออกกำลังกาย ผมก็ขาสั่นเป็นธรรมดา นู่นครับ รถแจ๊สสีดำจอดไว้ตรงนู้น เดี๋ยวต้องแวะหากินน้ำเย็นก่อนแล้ว หิวครับ เดินมาที่รถแล้ว แจ๊สสีดำเอกลักษณ์เลยครับ โลโก้ฉันรักและเทิดทูนในหลวงนะครับ ไปครับ เดี๋ยวรีบไปหาน้ำเย็นกินดีกว่า แล้วก็จะไปเช็คเอาท์โรงแรมแล้วก็เดินทางกลับนะครับ ขอบคุณสำหรับคนที่ดูคลิปนะครับกล่าวจะบันทึกเป็นการเดินทางเก็บไว้ว่าเป็นประวัติครั้งหนึ่งเคยมาที่นี่ที่นี่อะไรนะครับ จะเก็บไว้ในช่อง YouTube ด้วยอะไรด้วย ไปครับ